ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนการทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มันเกิดขึ้นจากผมและโกะ
ฮะ
สองคนตอนที่นั่งกันอยู่ที่ปารีส
แล้วเดี๋ยว
โอ้ย
เรามีความรู้สึกดีๆมากๆแล้วเราฟังเพลงดาดีดาดีดาดีดา
ดีนะแล้วเช้าเช้าทานอะไรกับกาแฟที่แพโดนัท
ดี โดนัทโดนัทโดนัท
โอ
โอ้
โดนัทผมทานโดนัทกันอยู่ที่นั่น
้
ใช่ฮะ
จำได้ไหม
จำได้จำได้ฮะ
คุณเล่าบรรยากาศ
คือบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นหน้าหนาวด้วย
โอ้โหหน้า
ใช่
แล้วแบบว่าหิมะตก
หนาว
หิมะ
โอ้
นะ
ตก
โอ้โหหิมะตกแล้ว
ครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวหิมะตกแล้วออกมานอกบ้านทำไมวะ
บ้านที่บรรยากาศไม่ได้เหรอ
อะไรเล่า อ๋อไม่ได้สิ ไม่ต้องเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของโดนัท
ครับ
เป็นโดนัทแบบโบราณเป็นโดนัทแบบตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะท่านผู้ชมแล้วเราไปที่ไหนเราคิดถึงจริง
คิดถึงอ่ะ คิดถึงจริงๆ
และเดี๋ยวนี้คนทำโดนัทก็ทำกันวิลิศมาหรามากเลยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้
มันเป็นเบเกอรี่หมดละ
ใช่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 
หนักเกินไปทางเบเกอรี่
ถูกต้องถูกต้องแต่อันนี้ยังเป็น
โดนัทบ้านๆ
โดนัท เนยสดอยู่เป็นโดนัทบ้านๆและอันนี้บ้านๆจริงเลย
ท่านเคยกินไหมถุงหนึ่งเมื่อก่อนตอน
ที่มันใส่ถุงเรีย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 ง
เรียงกันแบบว่า3แถวบ้าง2แถวบ้างแล้วก็มีถุงพลาสติก
ใช่ ใช่
แล้วก็บอกได้เลยว่าคิดถึง
เดี๋ยวฝรั่งเศสก็แพ็คอย่างนั้นจริงๆ
นั่นเด็กคล้ายๆอ่างทองคล้ายๆอ่างทองคล้ายๆเลยวันนี้เราจะเสนอเรื่องราวของโดนัทเนยสดจากบ้านโดนัทขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมชายสง่าเขียวจากร้านบ้านโดนัทครับ
สวัสดีครับนี่ครับโอ้โหแต่งตัววัยรุ่น
สวัสดีครับ ดูนะแกมาบ้านๆไหมเล่า
คุณสมชาย
แกมาบ้านๆเลย
ครับพี่แดง
แกก่อนจะออกจากบ้านมาเมียถามว่าเธอไม่ใส่ขายาวหน่อยเหรอ ฉันจะแต่งอย่างเงี้ยฉันจะแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วมาแกก็มาแกอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็ดูจากนามสกุลสง่าเขียวตั้งชื่อเล่นว่าแดง
แกใส่
จะไม่เขียวซะก็จบไป
เออใช่เออทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใจหายว่าคุณสมชายหรือคุณแดงชื่อเล่นชื่อแดงฮะแดงครับร้านบ้านโดนัทอยู่ตรงไหนยังไง
จะอยู่ซอย 54/1 นะครับบ้าน
แถวไหน
54
54/1 ท่านหาเลยถ้าเจอซอย
พหลโยธิน
54/1 ท่านเจอบ้านเขาแน่นอน
เจอแน่นอน
ไม่เอา
ไปเลย
เดี๋ยว
54/1 ฮะ
พี่แดง
รามอินทราก็54รามคำแหงก็มี
ไม่สำคัญ
ไม่ได้
54 สุวินทวงศ์ก็มี 54
ถ้า คุณนะไม่รู้เรื่องไม่สำคัญต่อให้คุณอยู่เชียงใหม่ถ้า 54/1 คือบ้านเขา
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฟังต่อพี่แดงเชิญนะใจเย็นๆนะ
ก็จะขายตาม มหาลัยตาม ศูนย์ราชการเนี่ย
เอาอีกทีหนึ่ง54นี่อยู่ถนนอะไรฮะ
พหลโยธินครับ
พหลโยธินโอเค
อ๋อนั่นที่ผลิต
54/1 พหลโยธิน
ครับผม
นะครับเป็นคนที่มีฝีมือเป็นคนที่ทำงานทางด้านนี้มาแบบน่ารักมากนะผู้ชมอยากให้เห็นนะแล้ววิธีการทำงานนะยังโบราณโบราณไม่ได้พูดเล่นนะแดงทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
20 ปีเลยครับ
20 ปี
20 ปี
20 ปี อยู่กับมันมา ด้วยความรัก
เป็นคนใช้
เป็นคนใช้
ครับ
ทำไมเมียใช้อะดิ
คนใช้อย่าง
<laughs> ไอ้ที่ใช้ในชี้เมียนะเมียใช้
อันนี้ชีวิตแบบนี้เราเข้าใจ
ชีวิตรันทดนะท่านผู้ชมนะเหมือนกันหมดเลยครับ ท่านผู้ชมมาดูกันว่าเขาทำอย่างไรกับโดนัท
เนยสด
เนยสดนี่ครับบ้านของแดงนะครับอันนี้เป็นบ้านของแดงนะครับแล้วก็นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำดูวิธีทำแล้วชอบมาก
แป้งสาลีครับ
ครับ
2 โลเอามาร่อน
2 โลเอามาร่อน
ครับ ร่อนให้เนียน
ร่อนให้เนียน
ผงฟู1 ถ้วย
1 ถ้วย1 ถ้วยตวงอันนี้นะฮะใส่ลงไป
ครับ คลุกให้เข้ากัน
ผงฟูกับแป้งให้เข้ากัน
ครับ
ครับผม
ก็ ตอกไข่10 ฟอง
เอาไข่ไก่10 ฟองครับ
ครับ
นี่ครับ ใส่ลงไปนะฮะ เกลือ
เกลือ1 ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็นมจืดอีก
นมจืด3 ถ้วยตวง
3 ถ้วยตวงนะครับ นี่ครับใส่ลงไป น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
เท่าไหร่ กี่ลิตรกี่มิลลิลิตร
200 มิลลิลิตร
200 มิลลิลิตรแล้วก็กลิ่นวานิลาลงไป
กลิ่นวานิลา 1 ช้อน
1 ช้อน
นี่อะไรดำๆ
นะครับ
กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา
แล้วเบกกิ้ง
แล้วก็เบกกิ้งโซดา
1 ช้อน
1 ช้อน ตีให้เข้ากัน
ครับ
ดูเครื่องตีเขาดิ
ตีเองด้วย
ผมชอบมากเลยเครื่องตี
น้ำส้มสายชู1 ช้อน
แล้วใส่น้ำส้มสายชูด้วยอันนี้ไม่มีทางรู้เลยแต่เขาไม่บอกอ่ะใส่น้ำส้มสายชูอีก1 ช้อนแล้วน้ำตาลทราย
น้ำตาล1 กิโลครับ
1 กิโลใส่ลงไปนะครับนี่
ตีให้ละลาย
ดูดิดูดิแล้วก็ตีอย่างเงี้ยแล้วตลอดเวลาที่บ่นพูดอยู่นะพูดไปนะเมียนะเมีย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 ใส่เนยสด
เนยสด
ลงไป
ไปในแป้ง
เท่าไหร่
เนยสด150 กรัม
150 กรัมเคล้า ให้
นวดเลยเอาลงไปนวด
นวดแล้วตอนนี้นวดแล้วท่านผู้ชมนี่แป้งโดนัทใช่ไหม
ครับ
นี่พักทิ้งไว้1 ชั่วโมง
ครับ
พักไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็มาใส่เครื่องตั้งน้ำมัน
นี่ ท่านผู้ชมมันเป็นเครื่องแบบนี้นี่ ตึงหนึ่งลงมาอย่างนี้นี่ใส่เครื่องแล้วก็ทอดในน้ำมันนะฮะน้ำมันต้องไม่ร้อนจัดมากใช่ไหม
อ๋อ
มัน200 องศา
200 กว่าองศานะครับทอดแล้วมันก็จะขึ้นฟูมาอย่างนี้เราต้องกลับไหม
กลับครับกลับ1
ต้องกลับ1
ครั้ง
ครั้ง
กลับหลายครั้งจะอมน้ำมัน
กลับหลายครั้งจะอมน้ำมันเสร็จแล้วก็พอเสร็จขึ้นมาพักน้ำมันไว้แล้วก็เอามาชุบกับ
คลุกน้ำตาลร้อนๆครับถ้าเย็นเย็นมันจะไม่เกาะ
น้ำตาลร้อนๆมันจะถึงจะติด ไม่งั้นมันจะไม่เกาะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับโดนัทเนยสดครับโอ้โห
ชอบไหมอยากทำนะเออ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำได้นะ
อยากถามจริงๆในสมัยก่อนถ้าเกิดมันไม่มีเครื่องที่ปั๊มลงมาอย่างเงี้ยเราทำกันยังไงมันถึงจะเป็น
ทำเป็น
เขาจะปั้นกันครับ
ปั้นนะ
อ๋อเหรอฮะ
เอามา
ปั้นเป็นเส้นแล้ว
ปั้น
ปั้นเป็นกลมๆเงี้ยเหรอ
ก็ขด
แล้วมันจะมีแบบเป็นกดเป็นถ้วยกดอย่างเงี้ย
อ๋อถ้วยกดก็มี
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ
ที่เป็นถ้วยกดก็มีแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นเครื่องแล้วก็เอาแป้งทั้งหมดเมื่อกี้ใส่เข้ามาในเครื่องเลยแล้วเราก็จึ๊ก
อันนี้ ครับ
กดตึ๊ก
กดไปมันก็
เอาไง
ปื้มออกมาอ๋อ
จะออกมา
อันนี้เวลาไปขายสดๆอ่ะออกงานแล้วไปขายสดมันเท่มากคนชอบ
และที่สำคัญคือกินสดๆร้อนๆอร่อย
ใช่ไหม
ครับ
มันเท่มัน
ทอดใหม่ๆ
ขายดี
ขายดีขายดีขายดีจริงๆแล้วเต็มเลยนะมันจะเป็นยาวๆอ่ะแล้วก็คนก็มามันเห็นทอดสดๆใครก็ต้องชอบนะ
คลุกน้ำตาลใหม่ๆ
ใช่ใช่อยาก
เพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
ใหม่ๆ ใช่
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้เขาแบบเอาใจคนทันสมัยมีนู่นมีนี่ถือกลับบ้านได้อย่างนี้
นะ เออ ใช่เป็นถุง
ไม่แต่ อ๋อไม่ค่อยเห็นโดนัทแบบนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้หลังๆจะมีแบบสตรอเบอรี่มีอะไรไม่รู้เต็มไป
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
หมดเลยอ่ะ
เต็มไปหมด
แต่เนี่ยคือเนยสด
มันเนื้อจะไม่เหมือนกันแป้งจะไม่เหมือน
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วคนละแบบเหรอ
อันนี้แป้งจะนุ่มเป็นแป้งเนื้อนุ่มแป้งเค้ก
อ๋อ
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 อันนั้นเป็นคล้ายๆแป้งขนมปังครับแป้ง
อ๋อ
จะสี
อ๋อใช่ใช่
เออใช่
เออเนอะ
มันต้อง
เออ
มันจะ
ใหญ่
ใช่
แข็ง
เออใช่ใช่
เออ
มันจะ
มันจะต้องใหญ่
มันจะแข็ง
แข็ง อันนี้มันจะนุ่ม
เออใช่มัน
จริง
อ๋อ
ไม่เหมือน
เพราะแต่ว่าสมัยก่อนตอนที่หนูกินเด็กๆเนี่ย
มันคนละวิธีเลยนี่
ที่ปารีส
แบบนี้ก็แข็งมีนะ
ที่ปารีสเนี่ยเหรอ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็คือแข็ง
อ๋อถามเคล็ดลับนิดนึงเราใส่น้ำส้มสายชูทำไม
เออ
กันมันช่วยไม่ให้อมน้ำมันได้ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋
อ๋อ
ส้ม
อ
แล้วมันไม่ส่งผลรสชาติเปรี้ยวๆอะไรไหม
มันน้อยมากมันใส่น้อย
อ๋อ
ไม่เชื่อเราต้องลองแล้วแหละ
ต้องลองฮะต้องลองต้องลอง
เออไม่ได้แล้วอย่างนี้มันทนไม่ได้แล้วนี่นี่
ลองเดี๋ยวผมเกี่ยวให้
หนูขออนุญาตชิ้นนึงครับ
นี่นี่ นี่ครับนี่ครับดูเด่นน่ารักจังเลยแล้วไปขายที่งานไหนผมก็ชอบนะเนี่ย
พอแล้วพี่
หรือว่าเราจัดงานที่บ้งที่บ้านกันนะแล้วเราก็เอ้ยถ้าผมจัดงานที่บ้านแล้วผมเรียกไปทำได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยดีดีดี
ดีอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงจะจัดวันเกิด
เฮ้ยดีอ่ะ
ใช่
อยากจะให้ไปทำที่บ้านสักห่วงหนึ่งอ่ะได้นะ
บ้าแล้วห่วงเดียว
ใครจะมากินเรา
ห่วงไม่ใช่ใครจะมากินใครก็จะไปทำห่วงเดียวอ่ะเออจริงด้วยนะเราก็บอกเลยว่าสมมติว่าเราต้องการ อย่างสมมติที่ต่างมาแป้งเมื่อกี้ที่เราทำมา2 กิโลใช่ไหม
2 กิโล
2 กิโลทานโทษได้สักกี่ลูกได้สัก
2 กิโลมัน ได้เยอะอยู่นะ
อันนี้ถาดหนึ่งนี้ใช้ประมาณกี่กิโลครึ่งโล
เออ
โลหนึ่งได้ครับ
เนาะเพราะฉะนั้น2
โลนึงเนี่ย
โลก็2 ถาดนี้ดิเฮ้ย
สองถาด
ของผ่าน
ก็สนุกอะพอสนุกอะ
โอ้เด็กๆกินมันเลยทีนี้
งานอะเฮ้ยมันทานแล้วเหรอทานแล้วเหรอหือเลยเหรอ
ทานแล้วคุณผู้ชม
อืม
ทานแล้วแล้วหนูนึกถึง อยากจะพูด สักคำคำหนึ่ง ตอนที่หนูอยู่ที่ปารีส ตอนนั้นหนูไม่สบายแล้วว่าท่านพ่อก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยวเผื่อน้ำตาไหลเอาทิชชู่ไปหน่อย
เฮ้ยนั่นมัน
ว้าย ถุงมือ กินแล้วอยากจะพูดคำเดียวเลย
พูดว่า
พ่อ
ทำไม
พ่อเขา ตายโดยการไปช็อตปลาไหล
ปลาช่อนนะ
หนูบอกว่าอาเนี่ยเวลาไปพูดให้ข้อมูลที่บิดเบือนกับคนดูเนี่ยพ่อหนูไม่ได้ตายเพราะ
ช็อตปลาไหล
ไปช็อตปลาไหล
แล้วช็อตอะไรฮะ
พ่อหนูตายคากร
คาอะไรนะ
คากรอน
กรอนคืออะไรอ่ะ
ทำไม
ไปขโมยของบ้านเขาตำรวจ
เขายิง ตายคา
ยาก
นี่ตายเพราะปลาไหลดีกว่า
อันนี้นะคุณผู้ชมคือขนาดกำลังพอดีแล้วพอกัดไปเนี่ยมันมีความนุ่มและตัวน้ำตาลมันเกาะเสมอผิวหมดเลยนะครับขนาดเราตั้งกันอย่างนี้เรายังกัดแล้วยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
อร่อยแบบเดิมๆ
เอางี้ใช่
อร่อยแบบ
ผมพูดตรงๆนะผมไม่เข้าข้างใครไม่อะไรทั้งสิ้น ผมตื้นตันมากเลยแล้วผมมีความรู้สึกผมคิดถึงอดีตจริง
อะไรเดิมๆ
รู้ไหม แดงคือสมัยก่อนอะตอนเป็นเด็กๆอะมันก็อย่างเงี้ยอยู่ได้รอดด้วยพวกเนี้ยเวลาเดินผ่านหน้าร้านโชห่วย
อยากได้สักถุง
มันจะวางไว้ไง
จริง
หนึ่ง
จะมีถุง
จริง
ใช่
วาง
จริง
กินแล้วน้ำตาจะไหลถามจริงๆตอนนี้
อ่ะเช็ดหน้าหน่อย
ไม่ต้อง อันนี้ประมาณเท่าไหร่
เออกล่องนึง
50 บาทครับกล่อง
50 บาทโอ้ย สบายแล้ว
ไม่มีกี่ชิ้นอ่ะแดง
10 ชิ้นครับ
10 ชิ้นก็ชิ้นละ5
10 ชิ้น
บาท
ชิ้นละ5 บาทเอง
โอเค
ให้แกไปเถอะ
โอเคเลย
แกทำเองนะแกไม่ได้ซื้อเครื่องตีด้วยแกตีมือนะ
50 50 บาทโอเคเลย
ส่วนใหญ่ขายที่ไหนครับ
มันจะมีมหาลัยครับ
เอ้เขาบอกไปแล้ว ตามที่
มหาลัยแต่ว่าแม่ที่หน้าร้านอยู่ที่พหลโยธิน54/1 ป่ะ
54
มันจะเป็นบ้าน
ทับหนึ่งใช่ใช่
ไม่ใช่
เป็นบ้าน
อ๋อที่ทำ
เป็นบ้านที่บ้าน
อ๋อใครยังไงอยากติดต่อลองครับ
แต่อันนี้จะไปทอดสดทุกที่ครับ
ไป
อ๋อไปหมดติดต่อมาได้เลย
ทุกที่ คราวที่แล้วไปที่阿拉斯ก้าไป
ไปทอด
ไม่มีเอาขายในไทยขายในไทยแต่แถวกรุงเทพ
เอาเป็น
เขาบอกไปทุกที่
นี่แหละ
ว่าถ้าอยากรู้ก็พิมพ์ชื่อบ้านโดนัทเนี่ยเขาคงจะมีสเกจดู
ใช่
ใช่
ตารางน่ะว่าไปไหนมาไหนกันอ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมชายขอขอบคุณร้านบ้านโดนัทขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดมันเป็นอะไรที่มีความสุขและแตกต่างมากคลาสสิกนะอยากจะทำอะไรให้ลูกให้หลานไปกินกันบอกไปได้เลยเข้าไปนะเข้าไปจริงๆ
คลาสสิกเนาะ
ไปแน่นอน
นะ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนเวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวดีๆที่มาจากภาคใต้เป็นหอยชนิดหนึ่งมันคือหอยสับ
สับ
เคส
เค็ด
เพชรมันมีเฉพาะถิ่นนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าที่เนี่ยเขามีเยอะ
มันเป็นเนื้อหอยที่อร่อยมาก
หวานมาก
พอกินเข้าไปทีนะจะเสียคนเลยนะ
ผัดพริกเผาเฮ้ย
นี่ผมเสียคนแล้วนะครับท่านผู้ชม
ยัง
ยัง
ไม่ใช่ขนาดนั้น
ขนมจีนน้ำยาหมูครับ อันเนี้ยคนไม่เคยทานจะไม่รู้อร่อยจริงๆ
ตัวเนื้อหมูเหมือนตัวเนื้อปลาที่มันอยู่ในน้ำยา
รสชาติจัดถึงความเป็นตจวสุดๆ
รับจำนวนนะครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
นั่นไงนั่นไง